ไปอยู่ข้างผมอะ อ๋อคุณออม คุณเกมไปตรงนี้คนเดียวเหรอ
มาใครบ้างอเมริกา
หรือว่าต้องให้ผมไปตรงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แฟน
คอย
นี่คุณ
จำได้ไหม
ดูก่อนคอยดูก่อนก็ได้ครับ
เกมไปตรงนี้สิ
ฮะ
คุณเกมไม่ไปตรงนี้อ่ะ
ไม่ผมผมอยู่นี่
อันนี้ผม
แฟนจำได้เนาะเออโอเค
ผมอยู่บน
ผมไม่รู้ผมมั่วเลน
ไม่คุณรีเกมอ่ะ
ยึดยึดจุดไปก่อนก็ได้ครับค่อยๆไป
<laughs> ยึดยึดยึดก่อนยึดก่อนผมมั่วเลนผมมั่วเลน
<laughs>
นี่มันมั่วบ้านงานเนี่ยครับ
<laughs> ผมแค่มากินข้าวเฉยๆ
ทีมผมจะต่อยกันแล้วนะครับ
น่าจะเจออ่า ว่าคุณรีเกมชัวร์เลย นั่นไง
โอ้โหสี่สอง เล่นเยอรมันเจอสี่สองเหมือนกัน
ตามมา ถอยมาขอบขอบได้ไหมครับ
สวัสดีพวก
ถอยมาขอบขอบได้ไหมถ้าออกถอยเหรอ
โอ้
โอ้โหใครชนะเนี่ย
เอ็มจีผมตั้งให้แล้วไง
แอสเซา
ผมไม่รู้ผมวิ่งละ
โอ้ทหารนะครับถ้าทหารหลักยังไงก็ชนะคิดอย่างนั้นเลย
เฮ้ยอะไรอะครับผมมี sniper ด้วย
อ๋อโอโอเคโอเค
แดนโดนลุม
ผมผมโดนมาผมโดนมาผมโดนเข้า
แค่สีเหลืองกับสีแดงเนี่ย
ผมโดนลุมผมที่โดนลุม
อเมริกาช่วยหน่อยครับ
ระวังนะคุณลีเกม
เนี่ยโอเคครับโอเค โอ้ย
ไปไปยิงรถเขาหน่อยได้ไหมครับ
ผมสามสีอ่ะผมไม่ไหวละ
ค่อยๆครับค่อย
เอ้ยสองสีสองสี
คุณออมทำไมคุณออมต้องมาเจอผมเนี่ย
ครับ เอ็ม จี จะตายแล้วนะครับ
ผมเอาไมค์กระบอกครับ
<laughs>
<laughs> ผมชอบมากเลยใกล้ตายแล้วเดี๋ยวผมมากระบอกนะ
โอ้โห <laughs>
<laughs>
ขอบคุณครับที่แจ้งให้ทราบอุ้ย
เที่ยวอยู่ ไม่ผมอาจจะบัฟก็ได้ไง
headshot เหรอเนี่ย
เล่นยากนะเจอแอสเซาเกน แล้วด่านแคบแล้ว
ความลับของผมเลย
อ้าวคุณออมไม่ได้นั่นเหรอครับ
ๆไม่เล่นครับ
อะไรนะ
เบื่อแล้วครับ
อ่าไอ้อะไรนะที่ที่ถามอะว่าอยากจะเล่น
มันยิงสู้ได้ไหมนะ
ไม่ได้เล่น
ปาระเบิดไหมปาระเบิดไหม
ไม่ได้เจอคุณรีเกมไงครับ
ไม่มีกระสุนครับ
ยัง
<laughs> เหมือนจะล่อนะเหมือนจะล่อแต่ไม่มีกระสุน
เอ้ยมาเยอะ
โอ้ อันนี้คือรอเลยครับอัพป๊อปปืนกลเหรอครับ
ไม่ครับรอเข้าชาร์จครับ
โอ้ไม่นะ ให้ผมยึดก่อนให้ผมยึดก่อน เฮ้ยคุณออมให้ผมยึดก่อน
ไม่มีครับ
ขอหน่อยผมขอหน่อยโอ้เกิดเกิดเกิด
คุณออมอย่ายอมครับคุณออม
เตือนแล้วนะผมเตือนแล้วนะหมอบนะครับหมอบ
อ๋อฮะ
<laughs> อะไร
เตือนแล้วนะ
ครับเนี่ย คุณเกมผมไปที่อื่นก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
นี่แมปนี้มันเกิดมาเพื่อแกนาเดียจะชัดเนี่ยซาวแกนาเดีย
ไม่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  ไม่ดีครับไม่ดี อย่ามาครับอย่ามา โอ้โห
ทำไมไม่มีใครช่วยผม
มี
ผมรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน
เฮ้ย คุณก็อยู่กับผมหนึ่งหนึ่งอะถูกแล้วโอเค
อ๋อ
ซ้ายสาม
เออคุณมีครกไหม
โอ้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 
ไปทางซ้ายฐานราบพอดี
โอ้เขาตั้ง เอ็ม จี
โอเคผมเข้าใจแล้วแบบนี้ตั้ง เอ็ม จี ง่ายอย่างนี้นี่เอง
ถ้าเขามีมอท่าสนับสนุนครับ
โอเคโอเคผมผมถอนแนวหน้า
แต่
ไปไปครับไปไปครับ
ทิ้งหมดเลยนะ
แต่ไม่ต้องก็ได้ครับวิ่งแยกๆเอาก็ได้
เฮ้ยใครยิงอะไรอ่ะ
อ๋อเออจริงจริง
เสียงอะไรคุณน้องทำอะไร ผมเห็นนะ
อะไรครับ
ตรงนี้เสียงนะ
เดี๋ยวเรียกผมเหรอ
อะไรสักอย่างแป๊ะแป๊ะรถเหรอ
อ๋อไม่ใช่ออฟหูอะ
บ้า
หูไปแล้ว หูออฟไปแล้ว
เกมมีเกมเกม
คุณอโภกลับไปคุณอโภ
ยายายา
นี่มันถิ่นผม
แต่แม่งแฝงนี่เองผมว่าแล้วทำอะไร
ยิงนี่ได้ไหมครับคุณเกม
ได้ครับเดี๋ยวผมยิงให้ครับ
ได้ครับ
คุณออมอ้อมได้ไหมครับคุณออม
ไม่ได้ครับ
ได้ครับ
อ่ะได้
ไม่ให้ครับ
ฮะ โอ้คุณเกมคุณเกมมอท่ามอท่ายนหัว
ไม่เป็นไร
มอท่าของยุมหัวเราอยู่ โอ้
โอ้โห โอ้โห ไม่ทัน
ข้างบนคุมหน่อยครับ
ไม่ได้ครับ
โดนรัวๆ เออ
อันนี้คุยใครคุยกันอยู่เนี่ยผมงงไปหมดละ
คุยหมดนะครับอยู่นิดเดียวกันนะครับหลอกศัตรูครับหลอกเพื่อนด้วยหลอกให้หมดครับ
อืม
พี่
หลอก
พี่
โอ้ย
รอ
หลอก
ไม่ไหว
เลยเนี่ย
หลอกทุกคน
พี่เกมเขาโหลดหมดทุกคนแหละผมก็ไม่เว้นอ่ะ
เออมีคนขโมยของ
ขโมยครับ ของของฟรีครับต้องเอา
เกม คือทำทำอย่างนี้ไงเนี่ย
ใช่ใช่คุณเกมทำอย่างนี้ได้ไงครับเนี่ย ผมไปฝั่งนู้นไม่ได้อะมันติดอันเนี้ย
ระวังนะ
ค่อยๆครับไม่เป็นไรครับ
มันมันติดไอ
ค่อยๆเล่น
ติดลวดหนามอะผมไม่รู้ใครมาวางไว้อะ
ผมผมวางเองเนี่ยแหละตรงไหนครับ
เอา <laughs> ผมไปไม่ได้
อ๋อผมบล็อกไว้เขาจะได้มายึดดาวไม่ได้ครับไม่ใช่อะไร
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห เจ็บนี้อีกนาน
โอ้ไม่เจอคุณออมเลยอะไรมันเยอะเต็มไปหมดเลยเอ้ยคุณออมเจอละ อืม
แต่ลุกเร็วๆหน่อยครับ แต่ช้าไม่ดีนะ
เออ <laughs>
<laughs>
ได้ครับ ได้ครับลุกเร็วๆ
โอ้ โห โอ้โห
ใส่ลุกเร็วๆ
โอ้โห
เร็ว
หน่อ
เร็วยังครับ
มี
ย
เร็วเร็วเร็วนะ
แบบนี้ด้วยเหรอ
เร็วนะถือว่าเร็วเนาะ
ฮะ มีมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่า เร็วอีกคันหนึ่งอ่า
โอ้โหรถถังพังลืมดู
สองคันเลย <chuckles> โอเค เร็วนะครับ ตามคำขอ
โอ้โหแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ
ได้ครับ
<laughs>
<chuckles>
ก็คุณออมขอไม่ใช่เหรอคุณออม
เข้าบ้านยิงอ่ะ
เออ เพิ่ม vision เงี้ยนะครับ
เอตัวเอง
ว่าไงตัวเองว่าไงที่รัก
โอ้ my god
โอ้
แย่แล้ว
อุ้ยดาวเราเราโดนเราดาวเราโดน
ใช่ครับเราโดนครับ
โอ้โห machine gun crew ผม
ปาไปปากลับนะครับ
โอ้ ปากลับจริง
โอ้ยคุณออมหมอบหมอบหมอบ โอ้ย
บ๊ายบาย
เฮ้ยทำไมทหารผมมันไม่ยอมยิงอ่ะ
โอ้โหนะ
โอเค สวย ได้แล้วโอเค
Oh my god.
โอ้โหคาทูชาดอกนี้ ของใครอะของคุณออมเหรอ
ของผมของผม
ไม่มี
อ๋อ สวยจัดครับ
Your friendly fire?
No no feeling fine
ผมนี่นึกถึง World of Tanks เลยอะ
World of Tank ทำไมคุณยังไม่เล่น World of Tank
ยังไม่เลยครับ
โอ้
ไม่เลยครับ แบบว่า
แดง
เองเอง
ขึ้นมา
นี่นะรถคนเต็มเลย
ไอ้อย่างนี้สิจ๊ะ
แล้วก็โฟอะ
นี่กดตามสามเหรอครับ
ใช่ครับ custom ครับ
โอ้
โอ้โหกรอบ Panzer โฟร์มันหนาจัด
หกหกยังได้เลยครับ
เอาเลยครับเกมนี้
โอ้เชิด
เออมีคนเนียนหนึ่งคน เฮ้ยมันเหมือน ดูบัก
เฮ้ย
ไม่เล่น World of Tanks เหรอ
หมอบ
เอาวิ่ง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 ด่วน run run for that
Run for dead <laughs> What
ทำไง
โอ
ไม่รู้จะเอาไงคุณออมแล้วล่ะ
้ ผมกลับนะผมกลับนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย mortar โคตรแม่น
เอ็ม จี ศัตรูเยอะจริง เฮ้ย อย่าตายนะ เฮ้ย อย่าตาย โนเดส โอ้ยพังเลย
โอ้โห
นี่
โอเคครับ
ดีนะ
รถเขาก็คือ
ดี
รถ
รถถัง
นะบัฟ
ถัง
ตอนนี้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
เอทิกันเราอยู่ไหนเอทิกันเราอยู่ไหน
อยู่บ้านอะของผมอะ
ไม่แมนเซอร์โฟ
ไม่ ไม่
เออโอ้ยเอาโอ้
ชนไม่เกรงใจ
ไม่
โอ้รถพยาบาลสงครามเขาไม่ทำรถพยาบาลนะครับ
ใคร
ผมผมลากมาเองผมลากมาเอง
โอ้โห
<laughs> ผมลากมาเองคุณน้อง ผมผลงานผมเองผลงานผมเอง
เด็ก
เนี่ย
โอ้โห
โอ้ยอย่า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 ยิงมาผมเสียง
จะพังแล้ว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 
โดนเอ็มจีได้เลย
นี่ฮะ โอ้โห
โอ้พัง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 
เอาไปช่างซ่อมแพนเตอร์ให้ผมหน่อย
ช่างตายไป นี่เป็นไฟไม่พอเลย
พออเมริกายังมีอยู่
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้
คุณอโป ไว้ซะ
ใจเย็น
สวย
ใจเย็นบอม
อยากเจอแต่คุณอโปอะตอนเนี้ยหนึ่งหนึ่งไหมครับ
<laughs> เฮ้ยผมโคตรชอบเอ้ยเฮ้ยคุณคุณคุณออมคุณออมหนึ่งหนึ่งไหมครับหนึ่ง
เออยังไงยังไงยังไง
ผมรวย
หนึ่งไหมครับหนึ่งหนึ่งไหมครับ
เอ้ยผม ผมรวย
ผมรวย
เอ้ย
โอ้โห
น้ำมันผมทั้งนั้นคุณออมเห็นไหมข้างหลังเนี่ย
เออ
ต้องถามว่าคุณออมมาเสียไปกี่อันแล้วตอนนี้
รถ รถ รถมันมีน้ำมัน
ทำอะไรทำอะไรครับยิงยิงผมยิงคนได้นะผมยิงคนผมสู้นะ
โอ้
ร้อย
จีจีครับ
พีจีครับ